กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อครับ ช่วงที่ ห้า ของไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดกับ นครสวรรค์เมืองสี่แควครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงวัดนครสวรรค์แต่ไม่ได้เข้าวัดนครสวรรค์นะครับ เพราะว่าตรงข้างมีมังกร เหลือเหลือเกิน นะครับ และตรงนี้บ้านคนนี่ค่อนข้างจะเป็นตึกแถวนะ มีความเป็นตึกแถวสูงมากเขาเรียกว่าผมมาเนี่ยเหมือน street view นะครับ และห้างทองครับ ห้างทองยังหวังทองดีเลยนะครับ โอ้โห แล้วนี่ครับห้างทองอยากมีตังค์เอ้าทำไมอยากมีตังค์ล่ะครับอันเนี้ย อ่า ห้างทองอยากมีตังค์ครับผม ใช่ ชื่อค่อนข้างจะเก๋ไก๋นะ เนี่ยครับ อยากมีตังค์จริงๆ โอ้ยไม่ได้โกหกอะไรเลย เราพูดความจริง นะครับ แล้วก็ห้างทองทวีชัยสี่เพราะเมื่อก่อนจะมีห้างทองทวีชัยห้าใช่ไหม <laughs> โอ้ห้างทองทวีชัยสี่ นะครับ เป็นเหมือนคู่แข่งของทวีชัยห้ายังไงไม่รู้บอกไม่ถูก นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนฟิล์มสีฟูจิเนาะโอ้เก่าจริงอันเนี้ยครับห้างทองอยากมีตังค์มีโลโก้ด้วย นะครับ ห้างทองอยากมีตังค์ใช่ แล้วตรงนี้เหมือนเขามีงานนะเขาจะมีซุ้มมีอะไรนะห้างทองทองใบหนึ่ง โทษนะครับเดี๋ยวสวนโอเค นี่ครับสีสินดิจิตอลก็คือร้านข้างๆนี้ครับเนี่ยสีสินดิจิตอล เป็นเป็นผู้สนับสนุน แล้วก็มีแม่กุหลาบออกก็เป็นโมจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทวีชัยสี่ทวีชัยสองอีกนะมีสี่มีสองด้วยนะ โอ้โห นะครับ มือสั่นยังไงขออภัยด้วย นี่ครับห้างทองทองใบหนึ่งโอ้โห นะ นี่ โอ้ นะครับ นะครับเดี๋ยวครับมาดูชมเมืองนครสวรรค์ นะครับ เอาพอสังเขปแล้วกันนะ นี่ครับโรงแรมอโนดาตที่เป็นตึกสูงๆอ่า อันนี้ไม่เกี่ยว โอ้โหสวยนะบ้านเขาดูแบบล้ำๆดิ และแอนโอ้ไม่เกี่ยว โอเค ได้ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ รถเยอะมากผมเดินผมต้องระวังรถด้วยตอนนี้ เจ๋ง นี่คือ street view ของ อ่าเมืองนครสวรรค์ครับที่ถนนโกสีครับผม ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ